นะเจ้า ท่านรองนายก ท่านประธานสภา สมาชิกสภา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า เจ้า ข้าเจ้ารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะเจ้า ที่ได้มีโอกาสเป็นประธานเปิดงานนะเจ้า ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการของตำบลหนองผึ้งเฮานะเจ้า และศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์การแพทย์นะเจ้า และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านการแพทย์ฉุกเฉินเจ้าในวันนี้เนาะ ด้วยสำนึกถึงปัญหาสถานะประชาชนของตำบลหนองผึ้งเฮานะเจ้า มีทั้งความพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่โรงพยาบาลสารภีนะเจ้า สมาคมแพทย์แผนไทยเชียงใหม่ แพทย์แผนจีน และคุณหมออาริยาอย่างคุณธรรมนะเจ้า ที่ได้มาสนับสนุนร่วมจัดระบบสุขภาพชุมชนในตำบลหนองผึ้ง ที่เกิดเป็นหน่วยงานบริการสุขภาพในแห่งนี้นะเจ้า จากการกล่าววัตถุประสงค์ของท่านประธานนะเจ้า นับได้ว่าศูนย์แห่งนี้จะเป็นการแก้ไข และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุอย่างแท้จริงนะเจ้า และอนาคต